สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแตกฉานการเมือง รายการแตกฉานการเมืองเป็นรายการที่ประชาชนเรียนรู้รัฐธรรมนูญของคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
และในวันนี้ทางรายการแตกฉานการเมือง จะนำเสนอตอนที่หนึ่งภายใต้หัวข้อรัฐธรรมนูญคืออะไร ซึ่งในวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดรจรัสสุวรรณมาลา อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นผู้ให้ความรู้กับท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะ ดิฉัน นางสาวสุภาพิษภูลสุวรรณ นิสิตคณะรัฐศาสตร์ ภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
และดิฉันนางสาวพัชราเนินใหม่ นิสิตคณะรัฐศาสตร์ ภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
และในวันนี้เราก็ได้อยู่กับท่านอาจารย์แล้วนะคะ ก็ขอคุยกับอาจารย์เลยอะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุภาพิษกับคุณพัชราครับ
ค่ะอาจารย์คะอาอยากจะให้อาจารย์ช่วย ให้ความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับประชาชนแบบในระดับทั่วๆไปค่ะทำไมเราถึงต้องรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ
ครับ รัฐธรรมนูญนี้เป็น เขาเรียกเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับ ความจริงถ้าพูดให้ง่ายๆเนี่ยรัฐธรรมนูญเป็นกฎเกณฑ์ทางสังคมอย่างหนึ่งนะครับ เป็นกฎเกณฑ์ที่เขา กำหนดขึ้นเพื่อที่จะให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะครับกฎเกณฑ์นี้มีสองเรื่องด้วยกันสำคัญสำคัญนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพฤติกรรม และความสัมพันธ์ของคนในสังคม นะครับ เช่นว่าประชาชนแต่ละคนเนี่ยนะฮะ สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างความจริงเราเรียกเราเรียกเป็นภาษาวิชาการว่าเสรีภาพ แล้วก็เป็นกฎเกณฑ์ที่จะบอกว่าประชาชนสามารถที่จะถือครอง หรือมีกรรมสิทธิ์ในอะไรได้บ้างสามารถจะเรียกร้องอะไรได้บ้าง เราเรียกว่าเรื่องของสิทธิ์นะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งเพราะนั้นสำคัญมากเพราะว่าเกี่ยวข้องกับประชาชนทุกๆวัน อีกกฎเกณฑ์หนึ่งก็คือเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน รัฐธรรมนูญเนี่ย เป็น สิ่งที่จะบอกว่าให้มีรัฐขึ้นมาพูดง่ายๆเป็นการ กำหนดให้มีรัฐขึ้นมา แล้วก็ให้รัฐเนี่ยทำหน้าที่ ในการ ควบคุมกำกับดูแลให้ คนในสังคมเนี่ยปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะครับ ทีนี้ รัฐธรรมนูญก็จะกำหนดว่ารัฐควรจะมีรูปร่างหน้าตามีลักษณะมีองค์ประกอบอะไรบ้างมีอำนาจหน้าที่แค่ไหนที่เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นรัฐธรรมนูญจะมีความสำคัญ ในแง่ที่ประการที่หนึ่งก็คือมีรัฐขึ้นมาแล้วก็ให้รัฐดูแล กฎเกณฑ์และให้ประชาชนปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ให้คนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนี่คือความสำคัญของมันครับครับ
แล้วเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พูดว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ยมีมีความหมายยังไงบ้างคะ
มีสองสามอย่างที่ผมคิดว่าควรจะรู้นะครับประการที่หนึ่งก็คือความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญเนี่ย ทำให้รัฐธรรมนูญนี้เป็นต้นทานของการ ออกกฎหมายออกกฎออกระเบียบต่างๆ คือให้อำนาจกับรัฐบาลหรือองค์กรในภาครัฐเนี่ยออกกฎระเบียบเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ บังคับใช้กับประชาชน ให้ ให้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เราว่าเมื่อกี้นะคือนี่คือนี่คือสำคัญที่สุดและกฎหมายที่จะออกเนี่ยจะไปจะไปขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้ อันที่สองก็คือ รัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นต้นทานของอำนาจหน้าที่ของสถาบันทางการเมืองเช่นรัฐบาลมีหน้าที่อะไรบ้าง รัฐสภาออกกฎหมายอะไรบ้าง ต้นทานที่ว่านี่ก็คือว่าสถาบันทางการเมืองจะใช้อำนาจ เกินกว่าที่รัฐธรรมนูญกำหนดไม่ได้ แล้วก็สถาบันทางการเมืองจะไป ออกกฎหมายมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงหลักการสำคัญของรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะนั้นรัฐบาลหรือรัฐสภานี้ไม่ได้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญนะครับต้องปฏิบัติตามนั้น เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญก็จะเขียนว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดแล้วก็ การ ตรากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยการประกาศใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องใช้อำนาจสูงสุดก็คืออำนาจของรัฐาธิปัตย์นะไม่ใช่คนธรรมดาหรือใครจะไปเขียนกฎหมายเองได้นะครับเพราะฉะนั้นในหลายประเทศอย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ย เราอาศัยอำนาจรัฐาธิปัตย์ ในรุ่นปีห้าสิบเนี่ยเราใช้วิธีการให้ประชาชนลงประชามติ เพราะฉะนั้นประ ประชามติของประชาชนนี้ถือเป็น ที่มาของอำนาจรัฐาธิปัตย์ในการสถาปนารัฐธรรมนูญของเราครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าที่อาจารย์บอกก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นตัวที่ จำกัดอำนาจของรัฐแล้วก็ให้สิทธิ์กับประชาชนใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับครับ
ค่ะแล้วทีนี้ได้ทราบข่าวมาค่ะว่าอาจารย์คือรัฐธรรมนูญเนี่ยมีสองแบบใช่ไหมคะคือแบบสั้นแล้วก็แบบยาวอะค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเอ่อความความแตกต่างแล้วก็รายละเอียดของทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ความจริงกฎเกณฑ์ทางสังคมในสังคมต่างๆไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ คือ ถ้า จะบอกว่ารัฐธรรมนูญต้องมีลักษณะคล้ายๆกันไปทั้งทั้งโลกนะฮะก็คงจะไม่ใช่ นักวิชาการรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาแบ่ง รัฐธรรมนูญเป็นสองแบบนะฮะ แบบหนึ่งเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญในเชิงหลักการ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า common law หรือ basic law หรือ general rule นะฮะก็คือรัฐธรรมนูญที่เขียนหลักการพื้นฐานของการปกครองนะฮะอย่างเช่นเขียนเรื่องสิทธิ์ของประชาชนเขียนเรื่องเสรีภาพเขียนเรื่อง อำนาจของสถาบันทางการเมืองนะฮะ รัฐธรรมนูญแบบนี้จะเขียนสั้นๆ เสร็จแล้วก็ จะไปเขียนกลไกกระบวนการ เช่นรัฐบาลจะมาได้ยังไงพรรคการเมืองการเลือกตั้งจะเป็นยังไงเนี่ยจะไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญจะไปอยู่ในกฎหมายลำดับรองๆลงไป เพราะนั้นก็จะไม่มีรายละเอียดมากนะครับ ตัวอย่างประเทศที่ เขียนรัฐธรรมนูญสั้นๆก็คือเช่นประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงที่มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกนี่มีแค่เจ็ดมาตราเองนะครับตอนหลังก็มีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมให้มีสักยี่สิบกว่ามาตรายี่สิบเจ็ดมาตราประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของรัฐธรรมนูญแบบสั้น คราวนี้รัฐธรรมนูญแบบยาวเนี่ย <coughs> แบบยาวนี่ก็คือรัฐธรรมนูญที่มีทั้งหลักการนะฮะอย่างเช่นรัฐธรรมนูญบอกว่าเราจะปกครองแบบรัฐเดียวแบบสาธารณรัฐ มีรัฐบาลมาจาก มีรัฐบาลเป็นเป็นเป็นประธานาธิบดีแบบแยกอำนาจหรือเป็นแบบรัฐสภาเป็นต้นนะฮะ แล้วก็นอกจากจะมีหลักการพื้นฐานแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีกลไกกระบวนการทำงานของรัฐบาลด้วย เพราะฉะนั้น ก็จะมีการเขียนยกตัวอย่างเช่นการเลือกตั้งจะเป็นยังไงบ้างที่มาของรัฐบาล จะต้องมาจากแบบไหนการ ได้เสียง เพื่อที่จะรับรองให้มีรัฐบาลให้มีนายกขึ้นมาจะต้องลงมติกันแบบไหนละเอียดมากนะฮะนอกจากนั้นในบางเรื่องที่เป็น กระบวนการทำงานก็อาจจะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยเหมือนกันเพราะนั้นก็จะยาวมากๆนะฮะ ตัวอย่างประเทศที่เขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญยาวๆเช่นประเทศอินเดียมีผมคิดว่าประมาณสักสี่ร้อยกว่ามาตรา นะสี่ร้อยสี่สิบ
เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากค่ะ
ก็ของเรานี่ ผมเข้าใจว่า อยู่ที่ประมาณสองร้อย สามร้อยนะครับ
ก็ไม่น้อยนะคะ
ค่ะ ก็ก็เยอะอยู่
ก็
ค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ของเรายังยังสู้ของอินเดียไม่ได้
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้แสดงว่ารัฐธรรมนูญที่มีความยาวมากๆก็จะมีการบัญญัติที่แบบละเอียดกว่าแบบที่เป็นแบบสั้นใช่ไหมคะ
ครับ เขาเรียกรัฐธรรมนูญแบบยาวว่ารัฐธรรมนูญเชิงกลไกหรือ organic
อืม
constitution คือมีทั้ง
ค่ะ
ทั้งทั้งหลักการและก็กระบวนการกลไกการทำงานด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วอย่างนอกจากเรื่องที่ประเทศไทยจะมีรัฐธรรมนูญที่ค่อนข้างจะยาวในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ประเทศไทยยังจะมีรัฐธรรมนูญที่มีจำนวนมากพอสมควรด้วยไม่ทราบว่า รัฐธรรมนูญในประเทศอื่นๆจะมีจำนวนเยอะเท่าของเราไหมคะ
ความจริงรัฐธรรมนูญอย่างของอเมริกานี่ตั้งแต่เริ่มมีเป็นสาธารณะเป็นสหรัฐอเมริกาขึ้นมาเนี่ยก็มีรัฐธรรมนูญแค่ฉบับเดียวนะครับแต่มีการปรับปรุงแก้ไขหลายครั้ง ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยผมก็จะว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ รัฐธรรมนูญของทุกประเทศต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเป็นช่วงๆ
ค่ะ
เพราะว่ารัฐเนี่ยมีการ เปลี่ยนแปลงอำนาจหน้าที่ของรัฐสถาบันทางการเมืองก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมนะครับ แต่ว่า การ ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาทั้งฉบับแล้วก็ไปใช้แทนฉบับเดิมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เรื่องปกติที่เขาจะทำกันนะครับ ก็จะมีก็จะเฉพาะบางประเทศที่แทนที่จะใช้วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นมาตราเป็นเรื่องเพิ่มเติมเข้าไป ใช้ก็ใช้ นิยมใช้วิธีการ ไม่จะมีการแก้แค่เพียงบางส่วนก็จะใช้วิธีการยกร่างใหม่ขึ้นมาทั้งทั้งฉบับ อย่างเช่นประเทศเวเนซุเอลาเนี่ยนะฮะก็นิยมใช้วิธีการยกร่างใหม่ขึ้นมาแทนของเก่า เข้าใจว่าเวเนซุเอลาเนี่ยมีรัฐธรรมนูญมากกว่าสามสิบฉบับจนถึงวันนี้นะครับ ถ้าเป็นของไทยวันนี้ก็ กำลังยกร่างฉบับที่ยี่สิบใช่ไหมครับ
ก็คือฉบับที่เขียนอยู่นี้จะเป็นฉบับที่ยี่สิบ
ฉบับที่เขียนที่กำลังจะเขียนอยู่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ฉบับที่เขียนไปแล้วก็ สภาปฏิรูปแห่งชาติ
ยกเลิกไปแล้ว
ลงมติไม่ผ่านนะฮะ
ค่ะ
ก็วันที่เรากำลังอัดรายการนี้กันอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าที่กำลังจะท่านผู้ชมกำลังจะได้ชมกันเนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับชุดใหม่แล้วละฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วคิดว่าคงจะได้ตามดูนะแต่ว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นฉบับที่ยี่สิบนะครับ ที่จะออกมานะครับคราวนี้ผม ผมเข้าใจว่า มีน้อยประเทศที่จะมีการยกร่าง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับมาแทนของเก่าในภาวะปกตินะฮะแ
อืม
ค่ะ
ต่ถ้าเป็นของเรานี่ก็คือส่วนมากก็จะเกิดจากการที่มีการปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจซึ่งโดยธรรมชาติก็จำเป็นต้องมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญแหละเพราะรัฐธรรมนูญนี้เขาเขา
ค่ะ
ถือว่า เมื่อยกร่างขึ้นมาแล้วรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดนะใครหรือองค์กรใดจะไปยกเลิกไม่ได้ ยกเว้นจะมีรัฐาธิปัตย์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ใช้อำนาจนั้นในการยกเลิกรัฐธรรมนูญก็คือการปฏิวัติรัฐประหารนั่นเองครับ
แสดงว่าประเทศที่ไม่มีปฏิวัติรัฐประหารก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ทำการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับใช่ไหมคะ
ส่วนมากจะไม่ได้ทำครับครับ
อาจารย์คะทีนี้เราสามารถพูดได้ไหมคะว่าสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วอะค่ะคือจะมีรัฐธรรมนูญน้อยกว่าประเทศที่กำลังพัฒนาหรือว่าด้อยพัฒนาค่ะ
พูดได้ครับแต่ถ้านับจำนวน จำนวนฉบับรัฐธรรมนูญนะฮะ ประเทศที่ระบอบการปกครองประชาธิปไตยประชาธิปไตยมันลงตัวแล้วเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเยอะนะฮะแต่ว่าก็จะมีการแก้ไขเฉพาะบางส่วนจะไม่มีการยกร่างใหม่ทั้งฉบับขึ้นมามีมีมีน้อยมากประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองเยอะนะฮะเรื่องการแทรกแซงโดยกองกำลังเช่นฝ่ายทหารเป็นต้นก็ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นครับ
อาจารย์อาจารย์คิดว่าถ้า ในประเทศไทยเนี่ยค่ะรัฐธรรมนูญแบบไหนถึงจะดีแล้วก็เหมาะสมที่สุดกับกับในสังคมคะ
ครับผมคิดว่าอย่างนี้ครับเพื่อที่จะให้ ทำใจให้กว้างนะครับก็คือว่ารัฐธรรมนูญมันน่าจะมี เมื่อกี้เราพูดถึงรัฐธรรมนูญเชิงกลไกกับรัฐธรรมนูญเชิงหลักการนะครับ ก็มีหลาย หลายคนนักวิชาการก็มีความคิดแตกต่างกันเยอะ นักวิชาการบางบางกลุ่มก็บอกว่า รัฐธรรมนูญควรจะสั้นนะฮะแล้วก็ควรจะเขียนเป็นหลักการพื้นฐาน อะไรที่เป็นเรื่องของกระบวนการกลไกทางการทำงาน ก็ เอาไปเขียนในกฎหมายลำดับรองลงไป ถ้าจะบอกว่าสั้นและก็จะดีเนี่ย ก็เป็นแนวคิดหนึ่ง กับอีกแนวคิดหนึ่งก็คือ รัฐธรรมนูญควรจะเขียนกลไกกระบวนการเอาไว้เพื่อที่จะให้ มันมีความชัดเจนแล้วก็การตีความก็จะได้ ไม่ผิดไปจากวัตถุประสงค์ที่เขียนไว้เพราะนั้นก็ควรจะมีรายละเอียดแต่ผมอยากจะผมอยากจะให้ลอง ลองประชาชนพี่น้องที่ที่ที่ชมอยู่นะครับลองลองพิจารณาดูว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ ถ้าเปรียบเหมือนกับเสื้อเนี่ยรัฐธรรมนูญที่เขียนเป็นหลักการทั่วไปเนี่ยมันเหมือนกับการตัดเสื้อโหล นะ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญเสื้อโหลก็แปลว่า จะมีแค่เพียง หลักการที่คล้ายๆกันไปทั้งโลกนะครับอย่างเช่น รัฐสภา รัฐบาลมีหน้าที่อะไรบ้างแล้วก็ อำนาจรัฐควรจะแค่ไหนสิทธิเสรีภาพพื้นฐานที่ได้รับการรับรองในรัฐธรรมนูญมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานถ้าจะเขียนให้เป็นประชาธิปไตยก็สามารถที่จะลอกเอาหลักการประชาธิปไตยที่ที่ทำกันในโลกมาได้แต่ว่ามันจะไม่ต่างกันมากก็คือประเทศไหนๆก็จะมีหลักการคล้ายๆกันหมดเพราะว่า รัฐธรรมนูญที่เป็นเขียนเป็นหลักการเนี่ยจะสั้น แล้วก็ เป็นหลักการที่คนยอมรับกันเป็นการทั่วไปเป็นเป็นหลักการที่ถ้ามีรายละเอียดที่คนไม่ยอมรับก็จะเขียนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหลักการที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น basic law อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญแบบนี้เนี่ยเหมาะกับการ เอาไปใช้กับสังคมที่ คุณค่าหรือ หลักที่เป็นการยอมรับที่ปฏิบัติทั่วไปเนี่ยมันลงตัวพูดง่ายๆคนก็ยอมรับก็เข้าใจกันแล้ว แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อที่จะรับรองว่าต่อไปนี้ให้เรายึดถือหลักการนี้ แล้วก็ จะเขียนเป็น หลักการ เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ หรือจะไม่ต้องเขียนก็ได้อย่างเช่น common law ของประเทศอังกฤษนี่ เป็นหลักการที่ทุกคนยอมรับเป็นที่ทุกคนเข้าใจกันได้แล้วก็จะใช้วิธีการตีความโดยการออกกฎหมายลูก
ค่ะ
กฎหมายลำดับรองลงไปว่าเราจะเปลี่ยนแล้วนะเรื่องนี้จะขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นในในกฎหมายที่เป็น common law ที่เป็นหลักการพื้นฐานเนี่ยมันจะไม่ต่างกันมากนะ ทีนี้ถ้าจะให้ ลองนึกถึงอีกแบบหนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญที่มีรายละเอียด ที่เป็น organic law ประเทศที่นิยมใช้รัฐธรรมนูญที่เป็น organic law หรือ organic constitution เนี่ย จะเป็นประเทศที่ต้องการจะใช้รัฐธรรมนูญเป็นนกลไกในการ เปลี่ยนแปลงในการปฏิรูปสังคม โดยเฉพาะยิ่งการปฏิรูปทางการเมือง
ค่ะ
เนื่องจากว่า ให้ให้คุณนึกถึงสภาพที่ว่าถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะเห็นสังคม ของเราเปลี่ยนไปจากเดิมอ่ะอยากจะเห็นการเมืองมันเปลี่ยนพฤติกรรมนักการเมืองเปลี่ยนพฤติกรรมประชาชนที่ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งในอนาคตเนี่ยหลักการที่จะกำหนดไว้ในที่จะกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นหลักการซึ่งคนทั่วไป ยังไม่ยอมรับ นะครับและยังไม่ได้ปฏิบัติตามนั้น เพราะฉะนั้น การเขียนรัฐธรรมนูญจึงคล้ายๆกับเป็นการเขียนแผนปฏิรูปไปในตัวว่าต่อไปนี้คนจะต้องประชาชนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมยังไง นักการเมืองพรรคการเมืองต้องทำยังไงบ้าง การใช้อำนาจรัฐควรจะจำกัดขอบเขตมากกว่าเดิมยังไงอย่างเช่น รัฐบาลวันนี้ ขาดวินัยทางการคลังมาก เราจะเขียนรัฐธรรมนูญที่จะให้รัฐบาลมีวินัยทางการคลังมากขึ้น หรือการเมืองของเราถูกแทรกแซงโดยทุนนะของฝ่ายพวกที่มีบริษัทห้างร้านทุนต่างประเทศที่มันใหญ่ๆเข้ามาแทรกแซงในภาคการเมืองเราอยากจะเขียนกฎหมายจำกัด อิทธิพลของทุนทางการเมือง ทำยังไงบ้างเนี่ย การเขียนแบบนี้ถ้าเกิดเขียนเป็นเบสิกเฉยๆมันทำไม่ได้มันต้องเขียนแนวทางการเปลี่ยนแปลงด้วย รัฐธรรมนูญต้องต้องถูกใช้เป็นกลไกเป็นเครื่องมือในการ เปลี่ยนผ่านทางสังคมบอกทั้งทิศทางบอกทั้งวิธีการด้วย อันนี้คุณคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เขียนรัฐธรรมนูญ ให้เป็นเบสิกแล้วก็ให้เป็นแค่เพียงหลักการพื้นฐานแล้วก็อะไรที่จะที่จะปฏิรูปเนี่ยไปเขียนในกฎหมายลำดับรองลงไปก็ได้ คำตอบก็คือว่าการ เขียนรัฐธรรมนูญแค่เพียงเป็นเบสิกเนี่ย ผมคิดว่ามีปัญหาบางบางมีบางอย่าง แล้วก็การเขียนรัฐธรรมนูญให้มีรายละเอียดมันก็มีข้อดีบางอย่างเฉพาะประเทศที่ต้องการจะเปลี่ยนผ่านนะ เพราะว่ากลับไปถึงหลักการที่เราพูดเมื่อกี้ว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุด กฎหมายสูงสุดก็แปลว่าเขียนอะไรไว้ในในรัฐธรรมนูญเนี่ยสถาบันทางการเมืองต้องเอาไปปฏิบัติใช่ไหมต้องไปออกกฎหมายต้องไปปฏิบัติตามนั้นเพราะนั้น พวกที่เขาคิด ที่จะปฏิรูปทางการเมืองโดยใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือเนี่ย เขาก็จะเขียนรายละเอียดที่จะปฏิรูปไว้ในรัฐธรรมนูญ และพอเขียนเสร็จเนี่ยรัฐบาลเอ่ยรัฐสภาก็จะไปต้องออกไปกฎไปไปออกกฎหมายไปปฏิบัติตามที่เขาเขียนไว้ ถ้าเกิดเราเขียนเฉพาะหลักการพื้นฐานแล้วบอกว่าต่อไปนี้ที่เหลือให้รัฐบาลเป็นคนไปปฏิรูปกันเองนะไปเขียนกันเองเนี่ย ถ้าเราจะปฏิรูปรัฐรัฐบาลจำกัดอำนาจรัฐรัฐรัฐบาลเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่รัฐบาลที่จะเข้ามา ตามวิธีทางรัฐธรรมนูญเนี่ยจะจะไปปฏิรูปตัวเอง
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมที่รัฐสภาจะจะไปออกกฎหมายที่จะ จำกัดอำนาจทุน ในทางการเมืองคือจำกัดตัวเองอะ คำตอบก็คือโอกาสที่จะเป็นไปได้จะยากมาก พูดง่ายๆก็คือ ด้วยเหตุนี้ จึงมีหลายประเทศที่จะที่ใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือเป็นนกลไกในการปฏิรูปประเทศก็จะเขียนไว้ค่อนข้างมากบางทีก็มากจนกระทั่งเกิดความ เขาเรียกว่าเกิดความตึงนะฮะเพราะว่าพอไปปฏิบัติแล้วมันมัน
มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้
มันอาจจะไม่ เรียบร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ
จะละเอียดมากก็ต้องไม่ได้มันต้องพอดีเหมือนกันนะครับก็เป็นเป็นเป็นเรื่องเพราะฉะนั้นที่คุณถามว่ารัฐธรรมนูญแบบไหนดีเนี่ยก็ต้องเลือกเอานะครับคุณจะเอาเสื้อโหลหรือเสื้อตัดนะเป็น tailor made constitution หรือจะเอา general หรือเป็น basic rule constitution นะครับ
ค่ะก็จากการสนทนาในวันนี้นะคะก็ทำให้เราได้รู้ว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศในแต่ละสังคมโดยที่แต่ละบริบทของสังคมก็จะทำให้การร่างรัฐธรรมนูญของแต่ละที่มีความแตกต่างกันค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะทีนี้ค่ะในฐานะที่เราทุกคนเป็นคนไทยนะคะเราก็คงต้องมาติดตามดูกันแล้วล่ะค่ะว่าเขาจะร่างรัฐธรรมนูญแบบไหนมาให้เราเลือกกันค่ะ
และสำหรับวันนี้เราต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์จรัสสุวรรณมาลาเป็นอย่างสูงที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ